สวัสดีนะครับทุกคนสลับช่วงเย็นๆวันพักผ่อนวันเสาร์วันครอบครัววันอาทิตย์วันครอบครัว วันนี้นะครับก็ได้มีเวลาพักผ่อนอยู่บ้าน ก็เลยนึกถึงต้นไม้แหย่แย้ หรือว่า ต้นเทวบุตรนะครับ ซึ่งนักเสี่ยงโชคนี่ ในชั่วโมงนี้พลาดไม่ได้นะครับ ต้องหามาปลูก อันนี้ปลูกไว้ นาน นะต้นพ่อพันธุ์นะตัวนี้พ่อพันธุ์ ผมเห็น ช่วงก่อนนะครับผมเห็นมันออกดอก แล้วก็ ตอนนี้ นี่ไงฮะ เห็นไหมครับอันนี้คือ นี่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 ลูกของเขานะครับประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียก ลูกนะครับ ของต้นไม้แหย่แย้ ปกติมันจะได้ขนาดนี้มันไม่ใช่วันสองวันนะมันต้องนานมาก ปลูกนาน ออกดอกแล้ว ผมพลาดไปนิดเดียวเองผมไม่ทันนะครับเพราะว่าตอนแรก ผมเห็นลูกมันสุกแล้วล่ะ นี่กิ่งนี้ นี่ เหลืองๆนี่ตรงนี้นะครับ เผลอนิดเดียวนกเอาไปกินแล้ว นกแถวนี้เยอะ ดูลำต้นครับ นี่แหละ ไม้แหย่แย้ เอาไปปลูกที่บ้านนะครับมีโชคมีลาภใครชอบเสี่ยงดวง ซื้อหวยซื้อหวย ดี เขาบอกว่าดีนะครับ ผมก็ว่าดีนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มีคุณพี่ท่านหนึ่งมาขอ แบ่งนะครับสักต้นว่างั้นผมก็ส่งให้ ถูกหวยเลยนะครับถูกหวยเลยอันนี้ก็เป็นความเชื่อ และที่สำคัญผมว่าใบเขาสวยๆเนาะ อันนี้ใบสวยมากครับ นี่แหละครับดูดีๆนะครับ ตาดีอาจจะเห็นเป็นตัวเลขเห็นไหมครับ นี่แหละคือใบของไม้แหย่แย้หรือว่าไม้เทวบุตร หาปลูกนะครับ เป็นสิริมงคลกับบ้านเรา อาจจะมีโชคมีลาภใน เรื่องเสี่ยงดวง ตามโบราณเขาว่าไว้ ใบงามงาม นานครับปลูกมานานแล้ว นี่ เวลาออกดอกกลีบสวยสวย กลีบใบสวยงามนะครับ ในคลิปก่อนหน้านั้นผมเคย ถ่ายให้ดูแล้วนะครับดอกเป็นยังไง บางคนก็บอกว่าโอ้นี่เป็นไผ่ญี่ปุ่นไผ่อะไรต่างๆไม่ใช่นะครับอันนี้คือไม้แหย่แย้ ของจริงนะของจริง ส่วนท่านอื่นที่มีความคิดเห็นหรือว่าเห็นต่างก็ไม่เป็นไรครับ แต่สำหรับผมก็ เราเอามาปลูก จากคนที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้มานะครับครูบาอาจารย์ท่านให้มาเรามาปลูก ไม้แย่ๆผมชอบส่องมาตรงนี้เห็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ นี่มันชัดๆอย่างนี้ครับนี่เป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ไม่รู้นะครับสองสามใบนี่มันเป็นตัว ก็ออกเป็นตัวเลข แล้วแต่ใครจะมองนะแล้วแต่ใครจะมอง ใครชอบเสี่ยงดวงครับไม่พลาดอย่าพลาด ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสี่ยงดวงค้าขายดี เป็นไม้ที่ไม่ค่อยชอบแดดอยู่ร่มได้ ได้ดีกว่าแดดถ้าแดดมากไม่ไหวนะครับใบเขาก็จะ เสียน้ำได้ง่ายๆนะ ที่ผมปลูกมาผมว่าผมไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆหรือว่าใต้ชายคาคาบ้านเนี่ยจะดีกว่า ลองดูครับ หามาปลูกกัน ราคาท้องตลาดก็ ไม่ไม่ค่อยแพงครับไม่ค่อยแพงคำว่าไม่แพงนี่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็ยังพอ สัมผัสได้หยิบจับได้ อันนี้แหละนะครับ นี่ดูรากข้างล่างนะครับ ของแท้ครับ แน่นอน นี่ดูปล้องเลยครับ เป็นลำเป็นลำขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ นี่ ดีครับเอาไปทำตะกรุดดีนักแลเลยครูบาอาจารย์เนี่ยสายเกจิเอาไปทำตะกรุดค้าขายเสน่ห์เมตตาดีนัก โอ้อันนี้ก็ออกมา นี่เป็นพวงนี่ครับเป็นลูกเงี้ย นี่ลูก ของเขาเลยแหละ พอเหลืองสุกหน่อยนะครับหาย ไม่มีใครมาขโมยหรอกนกเอาไปกิน นี่ผมเผลอเวลาแป๊บเดียวเองนะไม่ถึงยี่สิบนาทีลูกมันสุกๆผมดูอยู่ ว่าจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเวลาสุกมันจะเหลืองๆนะครับ เหลือง นะดู ข้างล่างกันนะครับเวลาเขาแตกหน่อแตกงี้นะครับ บางคนจะบอกโอ้เหมือนหน่อไม้เลยเห็นไหมครับแตกหน่องี้นะครับ นี่ลำต้นเป็นแบบนี้ ไม้แหย่แย้หรือว่าไม้เทวบุตร เห็นไหมครับเขาจะแตกหน่อ นี่ดูลำอ่อนครับลำต้นที่เขาแทงขึ้นมานะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะนี่ครับ ผมจะใส่กล้องให้ดูนะครับ นี่เป็นปล้องที่เขียวนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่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 เห็นไหมครับนี่ นี่ อย่างนี้เลยนะครับแทงหน่อขึ้นมาครับนี่อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม แทงมาจากข้างล่าง ปึ๊บขึ้นมาส่วนไหนที่นี่นี่ไอ้ลำแก่ๆนี่นะครับนี่ใช้ได้แล้ว นี่เป็นปล้องเป็นปล้องแบบนี้นี่แหละครับไม้แหย่แย้ ของดีของดีนะไม่เชื่อผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆแล้วไอ้ที่ทำ YouTube นี่ ก็อยากอยากให้คนอื่นได้รู้ด้วยว่าไม้แบบนี้มันก็มีนะ ก็คงไม่ต้องบังคับนะครับถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์ ก็ค่อยกดไลค์ก็กดติดตามครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะไม่ไม่ได้บังคับกันนะครับ เอาที่พวกเราสบายใจ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณนะครับที่ผ่านมามีหลายๆท่าน โทรมาสอบถามแล้วก็มีบางท่านก็ได้บางส่วนผมก็แบ่งให้ ก็ยังพอมีแบ่งอยู่นะครับช่วงนี้แต่ว่าอาจจะต้องรอนิดนึง ช้าบ้างเพราะว่าไม้พวกนี้เป็นไม้ค่อนข้างจะ ต้องรอเวลาให้เขาเติบโตสักหน่อย การปลูกหรือว่าการขยายพันธุ์ ก็มีหลายขั้นตอนนะครับมีหลายอย่างแล้วแล้วแต่ว่า บางท่านเนี่ย ก็แยกลำต้น นะแยกหน่อบางคนก็ ตัดไปชำประมาณนี้ ใครมีอยู่แล้วก็แสดงความดีใจด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีก็รีบซะรีบหามา เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ นะครับติดต่อมาแล้วกัน แบ่งๆกันครับแบ่งๆกัน สวยงามนะครับ คลิปนี้เท่านี้แล้วครับสวัสดีครับไปละ